จริง พระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำเข้ามาเฮียคุกมา ดอกเฮีย คุกมา ฮัลโหล <laughs> ชื่นนะนะ
อืม
สวยไหมคะโอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำสวัสดีจากกรุงเทพนะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้เอ่อไม่ใช่วันนี้สิวันเอ่อ เรามาถึงเมื่อวานวันก่อนหนิงก็พาแม่นะคะเดินทางมากรุงเทพมาด้วยกันนะคะหนิงก็ไม่ได้บันทึกวิดีโอนะให้เพื่อนๆนะคะชมเป็นการขับรถครั้งแรกของหนิงเข้ากรุงเทพนะคะหนิงก็พาแม่มาถึงบ้านพี่ชายโดยสวัสดิภาพนะคะเพื่อนๆลงแท็กซี่มาแล้วก็ก็เดินหาโรงแรมแล้วเราก็มาเจอโรงแรมที่เราจองไว้มาถึงแล้วค่ะ มาถึงโรงแรมยังไม่ได้เช็คอินเลยเพื่อนๆเองหิวมากๆเลย สั่งกะเพราไก่ค่ะเนี่ยนั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็วันนี้คุณสามีหนิงดื่มน้ำแตงโมปั่นของโปรดเธอนะคะ เดี๋ยวนี้กินเสร็จแล้วค่อยไปเช็คอินเนาะเฮ้ยร้อนมากเลย
วัน
เย็นไหม
ฮะ
เย็นไหม
ไม่เย็น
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 หนาวไหม
หนาวไหมไม่หนาว
<laughs> ชื่นนะ
Ja, schön.
ง่วงไหม หมูเด้อ
อืม
ง่วงนอน
นอนนอน
<laughs> ยังไม่ได้นอนเลยมาว่ายน้ำนี่ทุกคน
นะครับ
เราอยู่ที่โรงแรมนิวสยามเพลสวิลล่านะคะ แล้วก็อยู่ในถนนข้าวสาร เนี่ยแถวเนี้ยอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราจะเดินออกไปเนาะ เข้ามาในห้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินออกไปถนนข้าวสารค่ะเพื่อนๆไปเดินเล่นด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นเล่นริมแม่น้ำนะคะตรงนั้นเป็นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า นี่ พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีเลยค่ะเพื่อนๆมาดูวิวสวยๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลยนะคะหนึ่งก็รีบไปรับคุณสามีนะคะแล้วก็เราก็ไปแวะนะคะไหว้แม่เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่โรงแรมนะคะเดินทางมาที่โรงแรมเนาะพากันเดินทางมารถไฟ ที่จริงแล้วเราจะมาพร้อมกันตั้งแต่วันที่สิบสี่มกรานะคะพอดีพ่อหนิงเสียเมื่อวันที่ยี่สิบหกเนาะหนิงก็เลยซื้อตั๋วใหม่เลยนะคะแล้วก็เดินทางมาก่อนเนาะที่จริงอะคุณสามีจะเดินทางมาด้วยนะคะแต่ว่าพาสปอร์ตของเธอเล่มเก่ามันหมดอายุแล้วเธอก็ต้องรอเล่มใหม่เพิ่งได้เมื่อวันศุกร์นะคะแล้วก็เดินทางมาเมื่อวันจันทร์วันจันทร์ก็มาถึงนี่ก็วันอังคารเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ วิวสวยมากๆเลย ไว้พาเพื่อนๆเดินชมเนาะมันบรรยากาศดีมากเลยเราสองคนก็ชอบ โอ้ยพระอาทิตย์ใกล้ตกน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงยี่สิบแล้วนะคะห้าโมงเย็นเนาะ ดูวิวรอบๆสวยมากๆเลยค่ะ อ้าว คุณสามีเดินไปนู่นละ <laughs> มัสตุดา หืม เธอชอบมากเลยเนี่ยริมน้ำนะชอบไหม
ชอบ
ชอบมากไหม
มากมาก
สวยไหม
สวย ผม
สวย
ผมสวย
คุณไม่สวย คุณหล่อ นี่แม่น้ำสวย
ผมหล่อ
ผมหล่อครับ
ผมหล่อครับ
<laughs> นี่ก็จะเป็นท่าน้ำนะคะ พระอาทิตย์นะ สำหรับขึ้นเรือนะคะนู่น
Wolltest doch an mir.
นี่เราก็มานั่งที่ร้านตรงเนี้ยนะคะ ริม แม่น้ำเจ้าพระยา ดูวิวเพื่อนๆ น่านั่งมากเลยนะคะ แล้วก็มันราคาปกติไม่แพงมากด้วยนะ เนี่ยโค้กคุณสามีแค่สิบห้าบาทเองนะ ร้านน่านั่งมากเลยเพื่อนๆดูค่ะ นี่ข้างในก็จะมีกาแฟด้วยนะคะ เค้กก็มีนะ มีเครื่องดื่ม แต่ว่าเราต้องเข้าไปสั่งข้างในนะคะ แล้วก็จ่ายด้านในเรียบร้อยเนาะ นี่ตอนแรกนี่มานั่งก็โบกไม้โบกมือ <laughs> เพื่อนๆเอาวิวสวยๆมาฝากค่ะ ให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะ